นี่ค่ะ วันนี้อยู่กันครบเซตเลยนะคะ
สามตัวตอน
<laughs> สามตัวตอน เอายายดวงลองพูดตามหลักเลยน่ะ งานศพน่ะ ที่ว่าเขาให้ไปมอบเงินให้หน่วยงานนี่หน่วยงานนั่นน่ะ ยายดวงว่าไง ความคิดยายดวงอะ
ความคิดยายดวงไม่มีอะไรมากเลย ก็ดูสถานการณ์เจ้าภาพดา ถ้าเจ้าภาพเขาฐานะดี เขาไม่มีหนี้สินไม่มีอะไร ก็ดีใจด้วยที่เขามีเงินมอบ แต่ก็ดูตามสถานการณ์ตรงที่ว่า บางคนน่ะไม่มีจริงเด้ แต่ด้วยความเป็นธรรมเนียมที่เขาพาทำกันน่ะ บางทีก็เห็นใจเขานะ
เออ
ถ้าตัวเองไม่ทำก็กลัวชาวบ้านเขานินทาเพราะว่าทุกงานทุกงานเขาทำกัน
ใช่
แล้วทีนี้มางานเรา เฮ้ย ทำไมเราไม่ทำ
เออ
ที่มีไม่มีก็ต้องจกเงินทำไง
เออ ถูกไหมล่ะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างงานศพยายดวง อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ แล้วก็เรื่องห่อนี่แหละ เอาห่อนี่หนักใจใหญ่อะ
ใจเนี่ย
โอ้ย ห่อน่ะ บางคนน่ะ มันก็พอห่ออยู่ บางทีเขามาช่วยงานน่ะ แต่เช้าจนค่ำเขาไม่มีเวลาทำกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้ผัวเขา โอเค อันนี้ห่อมันไม่มีปัญหาดอก แต่บางคนน่ะ มาทั้งผัวทั้งลูก ยกโขยงครอบครัวมาเลย เอาแต่ที่กลับห่อ ห่อทำไม
ตั้งใจมาห่อโดยตรงเลย ไม่ได้มาช่วยอะไรเขาเลย เอาถุงเหน็บกระเป๋ามา มันธุระอะไร เออ มันใช่งานหนาห่อไหม ยายดวง
มันงาน
เออ มันเป็นงานเศร้างานอะไร ถูกไหมล่ะ แต่พูดถึงถ้างานยายดวงก็ห่อไปเลยค่ะ
ยาย
ยาย ก็บอกก็สั่งเสียไปแหละ
ไอ้ที่ว่าห่อใส่รถเอาไว้จะให้ไว้ไหน
ฮะ
ที่ว่าห่องานเมื่อกี้ใส่รถ
เออ กูแบ่งมา แบ่งให้เจ๊กันดา
<laughs>
กูห่อมาเผื่อเจ๊กันดา
ธุระ
ธุระ
ธุระ